นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เป๊ปขำกากปลอบผีสิงห์กลับมาได้แน่ เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้หลุดหัวเราะเมื่อถูกถามถึงผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ยืนยันอริร่วมเมืองรายนี้รวมถึงเชลซีอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่จะสามารถจับจังหวะเพื่อพลิกสถานการณ์กลับมาได้ เรือใบสีฟ้าแชมป์เก่ารักษาผลงานได้อย่างต่อเนื่องโดยนัดล่าสุดบุกชนะเวสต์แฮมสามประตูต่อหนึ่งเก็บชัยรวดห้านัดแรกรั้งจ่าฝูงของลีก หลังจากคว้าทริปเปิลแชมป์การชนะห้าจากห้านัดแรกคือสิ่งที่ดีมากและเป็นผลงานที่สำคัญสำหรับเรา กวาร์ดิโอล่าประเมินผลงานช่วงออกสตาร์ทก่อนประเดิมศึกแชมเปี้ยนลีกเปิดรังพบสเวนนาสเวนดาซีซั่นนี้เราจะมีช่วงขาลงเราเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่มีอีกหลายทีมที่เริ่มรักษาระยะห่างจากทีมอื่นเช่นกัน คุณรู้อยู่แล้วว่าอาร์เซนอลแข็งแกร่งแค่ไหนเมื่อวานพวกเขาก็ทำได้อย่างน่าประทับใจที่กูดิสันปาร์คเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลที่รักษาทัศนคติมาอย่างต่อเนื่อง ยังไม่ทันใดกวาร์ดิโอล่ากล่าวจบมีนักข่าวกลัวตกหล่นขอเสนอชื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้เก็บได้หกแต้มจมอันดับที่สิบสามของตารางซึ่งทำเอานายใหญ่ชาวสเปนหลุดหัวเราะทันที ยูไนเต็ดไม่ได้เริ่มต้นฤดูกาลอย่างที่พวกเขาคาดหวังไว้ซึ่งเหมือนกับเชลซีกูดิโอล่ายักไหล่เก็บอารมณ์แล้วให้คำตอบแต่พวกเขาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีดังนั้นไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะสามารถจับจังหวะได้ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของป๋าที่แอบหลุดขำเมื่อถามถึงคู่แข่งยังผีแดงกับสิงห์บลูงานนี้อาการแบบนี้แปลว่าอะไรครับป๋า เจองานหนักเมสซี่สุด perfect ดันรับฮาแลนด์เจองานหนักชิวบัลลังก์ดอร์ริชาร์ดดันตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ต้องเจองานช้างที่จะเอาชนะลีโอเนลเมสซี่เพื่อคว้าบัลลังก์ดอร์ไปครอง กองหน้าชาวนอร์เวย์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังช่วยให้แมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วพร้อมยิงไป ห้าสิบสอง ประตูรวมทุกรายการรวมถึงคว้ารางวัลส่วนตัวอีกมากมายผลงานเหล่านั้นทำให้ฮาแลนด์ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งร่วมกับเมสซี่ในการคว้าบัลลังก์ดอร์ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และเป็นที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามดันเชื่อว่ากองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีอาจเหนื่อยหน่อยโดยเขากล่าวแสดงความเห็นกับโกว่าจากมุมมองหลายๆด้านเขาไร้เทียมทานเขาสร้างความแตกต่างให้กับแมนซิตี้หากคุณมองย้อนกลับไปและคิดถึงสิ่งที่พวกเขาขาดหายไปในแง่ของการลุ้นแชมป์แชมเปี้ยนลีกมันอาจเป็นกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติผมรู้ว่าเขาไม่ได้ทำประตูมากนักในช่วงท้ายฤดูกาลแต่เขาสร้างปัญหาและทำให้ผู้เล่นคู่แข่งคอยตามประกบ พวกเขาอาจต้องใช้นักเตะถึงสองคนคอยตามติดด้วยซ้ำ ไม่ว่ารางวัลบัลลังก์ดอร์จะถูกตัดสินอย่างไร ผมคิดว่าเมสซี่เป็นนักฟุตบอลที่ครบเครื่องมากกว่า เขาสมบูรณ์แบบฮาแลนด์ยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุง เขาอาจจะยังดีกว่านี้อีก เมื่ออยู่นอกกรอบเขตโทษและมีส่วนร่วมในเกมมากขึ้น แต่หากคุณมองดูผู้ทำประตูแบบขนานแท้ไม่มีใครในโลกที่ใกล้เคียงกับฮาแลนด์ เมสซี่ และคริสเตียโนโรนัลโดแข่งขันชิงความสำเร็จตลอดทศวรรษที่ผ่านมา และดันมองว่ายุคนี้อาจจะเป็นฮาแลนด์กับคิเลียน อิมบัปเป้ ดันกล่าวเสริมว่า ผมหวังว่าเราจะได้แข่งขันกันแบบนี้อีกครั้ง ผู้เล่นชั้นนำของโลก สองสาม คน ผมคิดว่าฮาแลนด์อยู่บนเส้นทางสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ เอ็มบัปเป้จำเป็นต้องปักหลักที่ไหนสักแห่ง และหาสโมสรที่เหมาะกับเขา เพราะข่าวลือเรื่องการย้ายทีมไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย ผมคิดว่าระดับที่เขาสามารถก้าวไปนั้นสูงมาก และความเร็วที่เขามีมันก็น่าทึ่ง แต่บางครั้งคุณก็เฝ้าดูเขาและสงสัยว่าเขามีความสุขหรือสนใจบ้างไหม เขาจะปักหลักระยะยาวที่ เป เอส เช หรือจำเป็นต้องย้ายไปสโมสรอื่นหรือไม่ เมื่อเราได้ข้อสรุปแล้ว ผมคิดว่าเราอาจเริ่มเห็นสิ่งที่ดีที่สุดของเขาก็ได้ และนี่ก็เป็นความเห็นของริชาร์ดดันที่ออกมาบอกว่างานนี้เออร์ลิงฮาแลนด์เจองานหินแน่นอนในการลุ้นคว้าบัลลังก์ดอร์ปีนี้ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน